สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูผัดกะเพราไข่แดงเค็ม เมนูง่ายๆที่ใครๆก็รู้จัก เมนูผัดกะเพราร้อนๆใส่หมูสับก็อร่อยอยู่แล้ว แต่วันนี้เจ๊ขอใส่ไข่แดงเค็มเพิ่มความอร่อยเข้าไปด้วยยิ่งดีงามละค่ะ ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำกระเพรามาเด็ดเอาแต่ใบก่อนเลย เด็ดออกให้หมดดีนะ เด็ดให้หมดดีเลยค่ะ จากนั้นนำไปพักไว้ก่อนเลย ต่อไปใส่พริกแดงจินดาลงไปและโขลกต่อได้เลยนะคะ โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้แหลกดี เมื่อแหลกเข้ากันแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปกระเทียมใส่ลงไปโขลกเช่นกัน โขลกให้แหลกดี เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมพริกที่โขลกไว้ จากนั้นผัดรวมกันได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี กลิ่นตอนนี้คือหอมมาก ใส่หมูสับลงไปผัดต่อได้เลย ผัดไปเรื่อยๆให้หมูสับของเราสุกและเข้ากันดีกับส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ต่อไปใส่ไข่แดงเค็ม น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ ใบกะเพรา เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วผัดคลุกเคล้าได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี กลิ่นคือหอมมาก น่าทานสุดๆ เห็นสีสันก็รู้เลยว่ารสชาติปังไม่ไหวแน่นอน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปค่ะ จัดลงจานได้เลย ตักกระเพราของเราลงไปในจานเสิร์ฟแบบร้อนๆกันเลยนะ น่าทานมาก กลิ่นหอมสุดๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกะเพราไข่แดงเค็ม เมนูง่ายๆที่ทำกันได้ไม่ยากเลย หมูสับนุ่มๆ ไข่แดงเค็มหนึบๆหนับๆคือดีมาก ยิ่งได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานยิ่งดีเลยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ